สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับวันนี้จะพาไปดูไฮไลท์การแข่งขันของคู่ระหว่าง Liverpool กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะขออภัยที่ week นี้คลิปอาจจะมาช้าไปนิดนึงเพราะว่าติดภารกิจโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าความมันยังไม่จางหายแน่นอนครับเพราะว่าคู่นี้เรียกว่าได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะครับไปในทิศทางที่มันดีด้วยนะครับว่า2กุนซือเนี่ยโอ้โหมากฝีมือแล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆเป็นเจ้าพ่อแท็กติกกันทั้งคู่นะฮะแลกกันไปแลกกันมาสุดท้ายเกมจบที่ผลเสมอ2-2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูความมันของคลิปนี้กันครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับอ่ะไปดูกันเลยฮะ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Plus แกมโบ สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Plus เร้าใจเต็มสปีด สุดขีดสไตล์ Plus สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เพิ่มเติม www.suzuki.co.th
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th